สวัสดีจ้า
เออมันมีประกันโควิดด้วยเลย
ไอ้จ้ะ เอ้ยได้แล้วดิเขามาถามมือนั่น เป็นได้ทำไว้ไหม ฮะ
ไม่ทำมามาเอาคดีเจ๊งได้วะ
วางลงเลยวางไปเอาลุนปล่อย ถ้าคันนี้เจ๊งตอนนี้มันโอนในบริษัทได้ไม่รู้เผินมันจะมั่วมันจะ
โอ้ในบริษัทเนี่ย
พับไปก่อนเอาพวกนั้นก่อนถุงค่อยไว้ที่หลังตัดให้ดี ระวังกระจกนะค่อยๆไม่ต้องรีบ
กำลังจะขนไปทิ้งเหรอคะ
ก็กะว่าเดี๋ยวจะเทียบ ขนอะไรได้ก็ขนไปเรื่อยๆตอนเย็นอะไรอะไรประมาณนี้เพราะว่า
อืม
เราจะทีเดียวก็ไม่ไหว
อืม
แอร์นี่จะไปขายหรือจะไปไว้ไหนแต่มันก็เสียหมดแล้วตัวแอร์เก่าอ่ะ
ค่ะเอ่ออันนี้
ผมว่าขายเลยดีกว่ามั้ง เนี่ยพวกนี้
อืมอือฮึ
ตัวร้อนอะไรพวกนี้
ใช่เพราะมันใช้ไม่ได้แล้วใช่ป่ะ
มันใช้ไม่ได้แล้วด้วยไงตัวนี้
อือฮึ
ไว้เออนี่จับขวางนี้วางนี่ดิ เออวางดิ ปุ๊บ อืม เดี๋ยวเอาเชือกมาผูกตรงนี้นี่ เออลวดก็ได้ ท่อพลาสติกนี้ก็เอาขึ้นได้เลย เดี๋ยวตัวนี้ผมจะขอไว้ดักดักรถ
ค่ะใช่ใช่นั่นเราจะบอกอยู่ว่าเอาไว้เอาไว้กัน เอาไว้กันที่เวลาจอดรถ
ขอไว้ดักรถหน่อย ถึงกลางคืนแล้วก็ให้เขาจอด
ใช
ตอน่นั้นเขาก็รู้แล้ว เอาอันนี้ขึ้น ระวังระวังท่อเขานะเออ เฮ้ยท่อท่อนั้นอันนั้นยาว อันนี้ เออ โอเคนะ เอาสองคน เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงมา
ไม่
ต้องหาเชือกผูก
เชือกตรงนี้มีของเก่าตรงนี้เมื่อเมื่อวานอ่ะ
ผมกลัวโดนกระจก
อ๋อ อ๋อใช่เดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวมัน
ใส่เข้าไปใต้นี้ได้ ถอดได้อะ
รัดก็มีเคี้ยวบ้างนะหมากอ่ะ
ช้าๆนะ อย่าโดนรถนะเออเอาขึ้นไปข้างบน
အပေါ်မေးမေး
ข้างบนใส่ไปเลยเออวางนั่นก่อน
เออ
တာဘုဒ္ဓ
เอาลงไปขึ้นไป
ขึ้นไป
ขึ้นได้ วางลงเลยเออข้างล่างนั่นแหละ